อย่าให้เด้ สิให้แล้ว
ถ่ายรูปกับปูเลยเด้อ
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป
ยิ้ม
คิดฮอดหลายบ่ได้พ้อกันสิเป็นเดือนแล้ว
บ่ได้พ่อบ่โดนบ่ได้บ่ได้โทรหากันจักเที่ยปูก็มีแต่คาแต่นอนแล้วบ่ได้โทรหาคนจักเที่ย ตะเวนมาก็นอน
สิให้แล้ว ออยเอาหลาน
นอน
<laughs> พ่อออยเอาหลานแม่หลานสิให้เด้อนี่
จะนอน ตื่นขึ้นมากับโทรศัพท์ยังมาแรงมาปูน่ะไปเล่นมันบ่มีเน็ตบ่มีสัญญาณ ก็เลยบ่ได้โทรหายังมาแรงธรรมดาเฮาอยู่โทรหากันบ่มานี่ปูก็ไปฮอดแล้วเฮ็ดหยังก็บ่มีมื้อนี้ก็บ่มีเด้ บ่มีเลย
ไม่มีคลื่นวันนี้ไม่มีคลื่นโทรศัพท์
คนใช้เยอะใช่ไหมครับ
เออ
อ้ายย่างหาคลื่นอ้อมงานอยู่มื้อนี้เหลือใจหลายเน็ตก็บ่มีใช้บ่ได้ว่าสิโทรหาบ่ได้โทรหาซ้ำ
มา มา มาตอนแรกครับเตอแบบว่า มันมีแต่ความดีใจไหมครับ ดีใจอย่างเดียวเลย แบบว่า อยากสิร้องไห้ออกมาแรงๆแบบว่าดีใจ
โอ้ยเนาะ สะออนหลาย เบิ่งชุดใหม่รอรอพอ
สุดยอดเลย
นี่แหละ เลิศ
ปักบักคักเลยครับพี่น้อง
งามงามสีชมพู
ปักบักคักเลย นี่
สวยสวรรค์มากเหลี่ยมยาบยาบอยู่เทิงเวที
แมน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 งาม
สุดยอดมาก
งามบักคักเลย
เลิศ
สุดยอดเลยครับ
น่าจะให้ปู่อยู่ตอนหลังใส่ชุดเพชร
โอเค
ปูจะพามาส่งยา